ปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดตกเป็นข่าวลิสต์ชื่อล่าอีก สอง สตาร์ดังค่าตัวรวมกัน เจ็ดสิบสาม ล้านปอนด์ เดลี่เอ็กเพรสสื่อดังของอังกฤษตีข่าวปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดสโมสรยักษ์ใหญ่แห่งศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษกำลังพิจารณาคว้าทั้งโซฟียานอัมราบัตกองกลางทีมชาติโมร็อกโกของม่วงมหากาฬฟิออเรนติน่าและชองแคนโตดีโบกองหลังชาวฝรั่งเศสของนี่มาสู่ถิ่นโอลด์แทฟเฟิร์ดในช่วงซัมเมอร์นี้ เป็นที่เข้าใจกันว่าแมนยูได้นักเตะใหม่แล้วสามรายประกอบด้วยเมสันเมาอองเดนโอนานาและราสมุสฮอยลุนอย่างไรก็ตามรายงานล่าสุดระบุว่า เอริก เทน ฮากต้องการเสริมทีมอีกสองตำแหน่งนั่นก็คือกองกลางและกองหลังทั้งนี้เป้าหมายกองกลางก็คืออัมราบัตวัย ยี่สิบหก ปีที่มีค่าตัว สามสิบ ล้านปอนด์และชองแคนโตดีโบวัย ยี่สิบสาม ปีอดีตกองหลังบาร์เซโลนาที่ปัจจุบันค้าแข้งอยู่กับนีด ซึ่งเขามีส่วนสำคัญในการช่วยให้ต้นสังกัดเสียประตูน้อยที่สุดเป็นอันดับสองในลีกโดยมีค่าตัวอยู่ที่ สี่สิบสาม ล้านปอนด์